สวัสดีค่ะ ไวๆนะคะ วันนี้ไวก็จะมา ทำเมนูอาหาร ทานง่ายๆบ้านๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไวทำง่ายๆจริงๆนะคะไวๆก็จะมีส่วนประกอบส่วนประกอบของการทำวันนี้นะคะ ก็จะมีหอมหอมนะคะ ต้นหอมสด มีใบแมงลักนะคะ วันนี้ไวๆจะใช้ใบยอนะใบยอ เอาไปรองอ่าที่ที่ก้นหม้อนะคะ ใบยอช่วงหน้าแล้งก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่เด็ดออกมาจากปลายต้นแล้วนะคะ ก็จะเลือกส่วนที่อ่อนๆไว้นะคะไวๆจะนำไปลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วก็เพื่อที่จะให้น้ำขืนของเขาเนี่ยขืนของเขาเนี่ยออกไปนะคะ ไวๆจะทำแบบบ้านๆเรานะคะ เครื่องเคียงก็เหมือนเดิมอะค่ะ คือก็เป็นเครื่องแกงธรรมดา ไวๆจะไม่ใส่กระชายหรือว่าใส่ข่านะคะ เพราะไวๆจะเน้นในที่สมุนไพร ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักนะคะ ไวๆก็จะซื้อปลามานิดหน่อยนะคะ ปลาไวก็จะเป็นปลาดุกนะคะ เพราะว่าไวๆ ทานปลาช่อนแล้วมันจะคาวมากนะคะ ไวไวๆก็ได้ล้างน้ำเกลือแล้วนะคะ ทำ ทานประมาณสักสองสามมื้อนี่แหละค่ะ วันๆนี่แหละ กินแต่อย่างเดียวเนี่ยนะคะ เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็แยกออกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนที่ทำให้ชมนะคะ เราจะเตรียมเครื่องของเรานะคะเพื่อนๆ ก็คอยชมให้กำลังใจไวๆด้วยเด้อ ไวๆสไตล์บ้านๆนะคะ ทำอาหารแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ แบบวัยของอ่าผู้สูงวัยต้องทานแต่เนื้อปลานะคะ อ่าคอยชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจไว้ก่อนนะคะ ไปเรามาเริ่มลงมือกันดีกว่านะคะ ก็มีแค่นี้นะคะไวๆ เนี่ยพริกสดที่ไวๆเอามาไวๆจะทำเป็นลูกโดดนะคะ ส่วนพริกแห้งเนี่ยไวๆก็จะโขลกแล้วก็ หอมกระเทียมตะไคร้เฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะเราจะทำแบบสูตรบ้านๆนะคะ หัวใจหลักก็คือใบแมงลักนะคะ แล้วก็ต้นหอม คอยชมนะคะ คอยทานนะคะ เราก็จะค่อยๆตำพริกนะคะ พริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ ทีละนิดละนิดนะคะ พริกไวๆไม่ค่อยกรอบนะคะ ก็เลยต้องออกแรง ตำหน่อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้กระเกลือแล้วก็ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆโขลกนะคะ โอ้กระเด็นไม่เป็นไร เราปูเสื่อแล้วเนาะ ค่อยๆโขลกนะคะ เรามีเครื่องบดแต่เราไม่ปั่นนะคะ เราไม่ปั่น เพราะว่าจะทำให้เสียรสชาตินะคะ เราจะเอาแบบสูตรบ้านๆของเราเองนะคะ มานำมาใช้นะคะ ก็ต้องใจเย็นในการโขลกน้ำน้ำไอ้เครื่องเครื่องแกงนะคะเพื่อนๆ บางคนก็นำไปปั่นเนาะเพื่อความอ่า อ่าเร็วนะคะ แต่ว่าว่าถ้าเราโขลกเองเนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างเรามันเป็น อ่าอร่อยเนาะเพิ่มรสชาติแล้วก็อร่อยและสีสันด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆโขลกไปนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ พริกก็จะกระเด็นนะคะ แม่วายก็ถือกล้องมือเดียวด้วยแล้วก็โขลกไปด้วยนะคะ อาจจะมีการสั่นคลอนนะคะ ก็กราบขออภัยนะคะเพื่อนๆ ก็โขลกไปเรื่อยๆนะคะ โขลกจนกว่าจะละเอียดนะคะ อ่าถ้าว่ากระเด็น แล้วก็ เพิ่มตัวนี้ลงไปหน่อยนะคะ ถ้าว่าโขลกยากเนาะ แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปช่วยนะคะ กระเทียมไม่ได้เป็นน้ำนะคะแต่ส่วนหอมนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะพอเราโขลกไปแล้วนะคะ หอมจะเป็นน้ำนะคะ โขลกลำบากทำให้กระเด็น บางทีก็เข้าหูเข้าตาเลยนะคะ ก็ค่อยๆทำนะคะ เครื่องแกง เครื่องแกงไทยเราเนี่ย มันก็สูตรเดียวกันนะนะคะ แต่ถ้าจะแต่งสีสันหน่อยเราก็ต้องหาพริกแกงมาลงนะคะ ส่วนในว่าจะใช้ตัวนี้นะคะ จะใช้ธรรมดานะคะ วันนี้อาจจะรสจัดจ้านหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้ปลานิดหน่อยนะคะ เราทำปลานี่เราต้องให้รสจัดๆนะคะ มันจะได้ไม่คาวเนาะ แต่ใบวายจะไม่ใส่คือข่านะคะใบวายจะหนักเน้นอยู่ที่เครื่องเครื่องหอมสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ ตำตำโขลกๆนะคะ เราก็จะตำจะโขลกต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ หอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ลงไปเราก็โขลกใช้เวลาโขลกไปอีกนานหน่อยนะคะ แต่วายจะไม่ให้นานมากนะคะวายจะพอเอาให้พอหยบแบบหยาบๆนะคะ เพราะว่า ถ้าโขลกละเอียดเกินไปบางทีบางครั้งเนี่ย เนื้อปลาที่เรามีน้อยนิดเนาะจะมอง <laughs> จะเข้าไปในเนื้อปลาจนทำให้มันเผ็ดมากเกินไปนะคะ รับรองค่ะอาหารมื้อนี้ของไวๆ กินได้หลายมื้อทีเดียวเลยแหละ เพราะว่าเราทำจากปลาเนาะอาหารจากปลาแล้วเราก็ใช้เครื่อง เยอะมากนะคะเพื่อนๆ ดูดิคะ เยอะมาเลย เพราะว่าเรา กลัวจะคาวนะคะ ไวๆเคยทำหลายครั้งแล้วนะคะทำทานได้หลายมื้อด้วย แล้วก็ไม่ได้ทานหลายคนนะคะ แต่ถ้าทานหลายคนได้ก็คงจะเพิ่มปริมาณของ เนื้อปลานะคะ แต่วันนี้ไวๆซื้อมาแค่ขีดกว่าๆนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ทำเยอะมากนะคะ เพราะอาหารหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ เราทำเยอะไม่ได้นะคะ ทำเยอะแล้วอาหารจะเสียไว เพราะเราไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะไม่อร่อยนะคะ จะทำให้อาหารจืดนะคะเพื่อนๆ อาหารหน้าร้อนนี่เราทำทานแต่พอเพียงนะคะ คิดว่าให้เป็นอ่าวันหนึ่งสามมื้อหรือว่าสองมื้อสามมื้อนะคะ ทานให้ให้ได้อ่าให้ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าอาหารหน้าร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าอากาศเย็นๆน่ะไม่เป็นไร เราวางไว้แล้วค่อยไปอุ่นทานทีหลัง โดยที่ไม่ต้องนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ ก็จะ มีคุณค่าเหมือนเดิมนะคะ ผิดตรงนิดเดียวคือรสชาติอาจจะ จืดไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรานำเสนอการโขลก เองนะคะเพื่อนๆ ไม่ไหวก็ ทำให้ชมนะคะ เพราะว่า เรานำเสนอในด้านอาหารบ้านๆเนาะ อยู่แบบบ้านๆเราต้องทำทานแบบบ้านๆเดี๋ยวไวๆก็พอแล้วนะคะไวๆจะไม่ทำให้ละเอียดมาก นะคะ อ่าไวๆก็โขลกพอหยาบๆเสร็จแล้วนะคะ ไวก็จะคดไว้ข้างๆข้างลูกโดดนี่แหละนะ แล้วเราก็จะไป ทำอะไรต่อกันไวๆก็จะไปทำ อาจจะไปตั้งน้ำแล้วก็ลวก อ่าไวๆก็จะไปลวกใบใบใบยอนะคะ ลวกเพื่อให้เขาสลบ แล้วก็ให้มีน้ำเฟื่อนๆหรือว่ารสเฟื่อนๆ ขื่นของเขานะคะ ออกไปบ้างนิดหน่อยนะคะไวๆก็จะใช้รองที่ก้นหม้อนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เสร็จแล้วไวๆก็จะเอาไปตั้งตั้งที่เตานะคะ เราจะใช้คำว่าหมกหม้อนะคะ ไม่ว่าจะไม่ใช้กะทินะคะ เราจะทำแบบบ้านๆเรานะคะเพื่อนๆ เราก็ได้นำใบยอมาลวกแล้วนะคะ มาลวกแล้วนะคะ ลวกน้ำให้ ให้มีความขื่นหรือว่าความ นี่ของน้ำ น้ำจะเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆนะคะ นี่คือเอาความขื่นของ ของใบยอออกนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะนำแต่ใบเขาไป ไปรองที่ก้นหม้อนะคะ อีกสักพักใบก็จะ พอแล้วนะคะ จากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าลวกนั่นแหละ ก็จะได้สีของน้ำใบยอนะคะ แล้วก็เอานำใบยอเนี่ยมาแช่น้ำอีกทีนึงนะคะ เอามาแช่น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ เอามาแช่น้ำเย็นเพื่อที่จะให้เขา มีความตึงของเขาขึ้นมานะคะ เวลาที่เรานำไปใช้งานเนาะ แช่ไว้สักประมาณหนึ่งนะคะ กะว่าสีของใบยอเนี่ยจะต้องออกไปแน่แหละ เพราะว่าจากที่เราต้มนะคะ ดูที่คะน้ำของสีใบยอนะคะเพื่อนๆ ไว้ไว้ถือกล้องอาจจะไม่นั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเปิดไฟข้างบนนะคะ อาจจะสะท้อนลงมาด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมแล้วนะคะ เตรียมที่จะปรุงรสกันแล้วนะคะ ค่ะ เราได้นำเนื้อปลาลงมานะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ โอ้ยวายก็มีมือเดียวเนาะ ไว้ไว้มีขากล้องนะคะ ก็จะลำบากหน่อยขากล้องไวๆ เดินทางบ่อยเลยหักนะคะไว้ก็จะ ขออนุญาตนะคะ อาจจะไม่ ไม่สวยหรูนะคะ ก็จะเขี่ยเลยนะคะ เพราะไวๆถือกล้องมือเดียวเนาะ นี่ก็เขี่ยลงไปเลยนะคะ เขี่ยลงไปเลย ตามหลักที่เคยเห็นแม่ทำนะคะ เขาจะ เขาจะใช้ทำในครกนะคะ เพื่อนๆ ดูรสจะจัดแค่ไหนนะคะ แต่เราต้องเน้นนะคะ เราจะต้องเน้นที่ ที่ความ ที่ความจัดจ้านนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าใช้ช้อนใหญ่เกินไป อ่ะ ไม่ว่าจะ เปิดเป็นไงเนาะ ปลาร้านี่ อ่ะ เดี๋ยวใช้มือเดียวอีกแหละ จะใช้ปลาร้าปลาร้าขวดนะคะ นี่ขวดนะคะ เพื่อนๆ ก็ถูกหลักอนามัยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะไม่ใส่เยอะนะคะ พอมาให้อ่ามีกลิ่นคาวของปลาเนาะ แต่นิดนึงนะคะ พอนะคะ ไม่ว่าจะไม่ค่อยใช้เยอะนะคะ สำหรับ ปลาร้านะคะ พอให้มีกลิ่นนะคะ อ่า เติมแต่งด้วยน้ำปลาหน่อย ไม่ว่าไม่ใช้ขวดใหญ่นะคะ ไม่ว่าใช้ขวดเล็กลงไปยัง มองไม่เห็น นะ เพราะว่าใส่เกลือแล้วนะคะ ใส่เกลือไปก็เยอะพอประมาณแล้วนะคะ ไม่ว่าก็จะใส่ชูรสด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าก็เป็นคนที่ชอบกินชูรสเนาะ ขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะจะใช้กล่องซองเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะ คือถ้าเราใช้ไอ้ซองใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ใส่ทำให้เรา กะปริมาณในการรับประทานแต่ละวันแต่ละมื้อของเราไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ซองเล็กๆนะคะ ใส่พอประมาณนะคะเพื่อนๆ เราใส่นิดเดียวก็พอ เพราะว่า ยังไงรสชาติก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ เพื่อความอร่อยหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าจะไม่ชอบใช้เยอะนะคะ ทำให้อาหาร เราเสียนะคะ ไม่ใช่ว่าแอบใส่ทีหลังนะคะ ไวๆไม่ใส่อย่างนั้นจริงๆ เพราะไวๆไม่ค่อยชอบจะเป็นประมาณว่าไปซื้อแกงแกะมาแล้วมาทานอย่างเงี้ย ไวๆไม่ชอบ ยิ่งเป็นรสดีหรืออะไรไวๆจะไม่ใช้ ถ้าไม่ใช่ต้มจืดนะคะเพื่อนๆ ไวๆก็จะเป็นคนที่ อ่า ลำบากหน่อยในการรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำมาผสมนะคะเพื่อนๆ แต่ไวๆทำไม่ถนัดเนาะ ไวๆทำไม่ถนัดในการคลุกเคล้านะคะ เดี๋ยว เพราะว่าไวต้องใส่ผักไปด้วย เดี๋ยวไวจะไปเอาน้ำมาก่อนนะคะ เอาน้ำมาคลุกก่อนเพราะว่ามันจะหนืดไปเพราะว่าไวใส่เกลือนะคะ เกลือนี่ทำให้อาหารของเรานี่ ไม่มีน้ำเนาะ มันจะสะสมอยู่ในในเครื่องเทศเครื่องแกงเรานะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ใส่ต้นหอมเนาะ โอเคนะคะ ใส่ต้นหอมไปก่อนนะคะ ผสมก่อน ส่วน ส่วนแมงลักนี่เราจะโรยอีกข้างบนนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมนี้ไปก่อนนะคะ เทเลยนะคะ เพราะไวๆ ไม่สะดวกนะคะ ก็จะคลุกเคล้ากันไปนะคะ คลุกเคล้ากันไป เดี๋ยวไวๆต้องมาหาเอาน้ำมาใส่อีกนะคะ อ่า น้ำมาแล้วจ้า ก็จะเทลงไปนะคะ เทลงไปพอที่เราจะคลุกเคล้าได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงเราจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อปลานะคะ แล้วก็คลุกเข้าไปเลยนะคะ นี่คือวิธีหมกหม้อของไวๆนะคะ ไวๆสไตล์บ้านๆนะคะ รสจะจัดนะคะเพื่อนๆ จัดมาก แต่ลูกโดดนี่เราจะโชว์นะคะ เราไม่ได้ว่าเราจะ ถ้าเกิดใครมีสุขภาพดีก็ทานได้ก็ทานนะคะ ไวๆก็เป็นการโชว์ปกติแล้วเมื่อ เมื่อยังเยาว์วัยของเราเราก็ทานเผ็ดได้นะคะ แต่ช่วงนี้เรา อ่า สวแล้วเนาะ จะทำให้เหมือนเดิมก็ไม่ได้นะคะ แปลว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยแหละ จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ แต่ไวๆก็มีข้าวเหนียวมาแล้วนะ ไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้แล้วสองห่อ เพราะว่าถ้าไวๆหุงข้าวเนี่ยข้าวก็จะเหลือ ก็มีแต่น้องน้องน้องจรจัดมานะคะ อิ่มกันทั้งวันนะคะ ไวๆเลยไม่ไม่ได้หุงนะคะวันนี้ แต่ก็มี ข้าวเก่าเหลืออยู่นะคะ ไวๆพร้อมที่จะให้เขาได้ทุกเมื่อนะคะ น้องหมาคนตัวนั้นก็ไม่มาเลยช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอย่างไรบ้าง ทำอาหารไว้ให้แล้วนะ คลุกข้าวไว้ให้แล้วนะ ไม่มาเลย มีแต่ตัวใหม่มาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไวๆก็คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ไวก็จะมาใส่หม้อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว นะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนรสชาติเรามาชิมได้นะคะ แต่น้ำเนี่ยไวต้องเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ากว่าปลาจะสุกเนาะ ก็จะทำให้ เราต้องเพิ่มน้ำอีกนะคะ ค่ะ เราจะมารองใบยอไว้ก้นหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่รองใบยอไว้ไม่สะดวกในการถือถือกล้องนะคะ ทีนี้ไวๆก็จะตัก ปลานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันดับต่อมาเราก็ต้องเทน้ำลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เทน้ำลงไปให้หล่อเลี้ยงใบยอนะคะ เพื่อเพื่อที่ว่าใบใบยอน่ะจะได้ซับน้ำนะคะ เวลาที่เราใส่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆ คอยชมนะคะ ก็อาจจะไม่สวยงามนะคะ ไม่ไวพูดไปแล้วนะคะว่าเราถือกล้องไม่ค่อยถนัดนะคะ เอาตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ยเราจะให้สุกหน่อยนะคะ ปลาไปเลย น้ำเยอะนะคะ เราจะต้องไม่ต้องเติมน้ำอีกนะคะ เพราะว่าปลาดุกเป็นปลา ปลาดุกเลี้ยงเนาะ มันไม่เหมือนปลาดุกนานะคะ เพื่อนๆ จะสุกง่ายนะคะ จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปขออนุญาตเทนะคะ เทกลบเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค ภาชนะที่นำมาทำเนี่ยเราโอ้โหใช้เปลืองมากเลย เวลาล้างนี่น่าดูเลย นะคะ นี่ ก็จะ เนาะกล้องก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ยเราก็จะกดลงไปอย่างนี้นะคะ อีกสักประมาณหนึ่ง อ่ะเราจะโรยตัวนี้ลงไปกลบหน้าก่อนนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อว่าจะไม่ให้ความคาว ขึ้นมานะคะ พอเสร็จแล้วก็จะสุกแล้วก็ใส่ลงไปอีกทีนึงนะคะ คือใบแมงลักนะคะ ตอนนี้ว่าใบไฟก็เหลือใบแมงลักไว้อยู่นะคะ เพื่อนๆ ต้นหอมเราโยนลงไปเลย เพราะว่าต้นหอมเราจะทำให้เปื่อยก็ได้ไม่เปื่อยก็ได้นะคะ เราจะโยนลงไปเลยนะคะ เราจะเน้นอยู่ที่เนื้อปลาให้สุกนะคะ เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะมาคอย ชมฝีมือไว้จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เราได้ตั้งหม้อไปแล้วนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เปิดฝาหม้อ นี่เริ่มแล้วนะคะ หัวใจหลักของไวไวก็คือ นี่นะคะ มะเขือเทศแล้วก็ใบมะขามนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะสุกแล้วไวๆขออนุญาตเทนะคะ เขย่าลงไป เนี่ย ใบมะขามเนี่ยทำให้เอ่อ ไม่คาวเพิ่ม โอ้ นี่นะคะ ไม่คาวเพิ่มนะคะ มันจะออกรสเปรี้ยวรส รสเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆนี่น้ำเริ่มจะงวดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วายเป็นคนที่ต้องใช้มะเขือเทศเป็นหลักเนาะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะเป็นอาหารพื้นๆบ้านเรานะคะ ใบมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆ เรามาดูอีกครั้งนะคะว่า จะแห้งหรือยังนะคะ โอ้ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะเพื่อนๆรอให้น้ำแห้งอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะยกหม้อลงนะคะตอนนี้ก็คือปิดฝาหม้อเหมือนเดิมนะคะ รอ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  โอเคนะคะ ไวๆก็จะไม่ให้น้ำแห้งมากจนเกินไปนะคะ เพราะไวๆต้อง ทานกับข้าวสวยเนาะ ไวๆไม่ค่อยได้ใช้กับข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะเพราะพื้นที่ของไวก็จะเป็นพื้นที่ของเอ่อ ข้าวสวยนะคะ ข้าวไม่สวยก็คือไม่รับประทานเนาะเนี่ยเปิดแล้วนะคะ นี่ ก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ วายก็จะยกออกมานะคะ ยกออกมา ใส่จานจัดจานแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หาผ้า หาผ้ายกก่อนนะคะ เตรียมจานแล้วนะคะ นี่เอาแบบบ้านๆเราเลยนะคะเห็นจัดๆเลยนะคะ อ้าว ทัพพีตะลิด <laughs> ไวไวอยู่ไหนอยู่นี่เองนะคะไวไวยังไม่ได้เก็บข้าวของนะคะ โอเคอาจจะวิ่งวิ่นวุ่นหน่อยนะคะเพราะว่า ใช้เวลา ในการทำหน่อยนะคะนี่ไวไวก็จะมาจัดนะคะตอนนี้ใบยอเราก็ ค้นขึ้นมาให้ อ่า เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราจะใช้แค่ปูเฉยๆนะคะนี่ดูดิสีสันเห็นบอเห็นบอ อ่ะมาวางนะคะ เราจะวางนะคะรูปทรงของเขาก็ยังอยู่นะคะเนื้อตัวปลาเนาะเราจะไม่ให้น้ำแห้งจนเกินไปนะคะเพราะว่าเราจะต้องทานกับข้าวนะคะ นี่ หมกหม้อนะคะหมกหม้อ ปลาดุกหมกหม้อใบยอนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ เราจะโรย แมงลักไปแล้วนะคะ อ่ะโชว์สีสันหน่อยข้างบน นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเนื้อปลาดุกไหมคะ ปลาดุกนะคะปลาดุก อ่ะ เราก็จะโรยน้ำนิดหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่วายชอบน้ำในการในการคลุกข้าวเนาะ นี่ในหม้อเราก็เหลือน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ โชว์ออกไปให้หมดเลยนะคะ โชว์ไปให้หมดเลย นี่ เดี๋ยวโชว์เนื้อปลาหน่อย ปลาดุกยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ เราจะไม่คนเขานะคะ เราจะไม่คนนะคะ นี่ โอเคไหมคะ สำหรับเมนูของวายนะคะ หมก หมกหม้อปลาดุกใบยอนะคะ ใส่เครื่องเทศเยอะๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม วายวายสไตล์บ้านๆ พาชมทำอาหารบ้านๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ หมกหม้อปลาดุกใบยอนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะสำหรับคลิปนี้ หรือว่าพรีเมียร์ในรอบนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายนะคะสำหรับเมนูนี้ ไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานบอ แซ่บเด้อ เอาข้าวเหนียวมาจิ้มเนาะ เอาข้าวเหนียวมาจิ้ม ว้าวว้าวเลย ว้าวเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ